เพื่อนขามาถึงที่ทำงานก่อน สิบห้า นาที เราก็มีเวลาคุยกันเนาะเพื่อนๆค่ะขอสัก สาม นาทีคุยกันไปเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าแม่สมศรีทำงานอะไรนะคะ เคยเคยแบบว่าทำคลิปออกไปหลายรอบแล้วนะคะ แม่สมศรีทำงานที่เนอร์เซอรี่ค่ะ หน้าที่ของแม่สมศรีก็คือทำกับข้าวให้เด็กนะคะ เข้างาน เก้าโมงเลิกเที่ยงครึ่ง วันหนึ่ง สาม ชั่วโมงครึ่งนะคะเนาะๆหรือว่า สี่ ชั่วโมง แม่สมศรีทำแค่พาร์ทไทม์นะคะเพื่อนๆค่ะไม่ได้แบบว่าทำ full time ถ้าทำ full time ก็ แปด ชั่วโมงขึ้นไปถึง สิบ ชั่วโมงในแต่ละวัน และก็เนอร์เซอรี่ของแม่สมศรีจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่ง ช่วงเช้าแล้วก็จะปิดอีกทีหกโมงเย็นค่ะพี่น้องคะนี่ late สุดแล้วหกโมงเย็นนะคะ เพราะว่าเป็นเนอร์เซอรี่ของเอกชน คือพ่อแม่ที่เอาเด็กมาไว้ก็คือพ่อแม่ที่เขาทำงานนะคะ เขามี มีกำลังที่จะจ่ายค่าเนอร์เซอรี่ได้ก็จะเอามา เอามาไว้ที่นี่เนาะเพื่อนๆคะเด็กก็จะหมุนเวียนกันแบบ เดี๋ยวก็มีหน้าใหม่ๆมา เพราะว่าบางคนก็ไม่เคยมาเลยก็จะมาไว้แค่หนึ่งวันก็มีถ้าพ่อแม่ฉุกเฉิน มีแบบว่ามี appointment มีนัดนู่นนี่นั่นเขาก็จะเอามาทิ้งไว้แต่ค่าเนอร์เซอรี่บอกเลยว่าก็จะแพงนิดนึงเนาะหน้าที่ของแม่สมศรีคือทำกับข้าวให้เด็กเข้าไปก็จะต้องไปเปลี่ยนชุดไหนจะเป็น แม่สมศรีจะใส่ถุงมือตลอดเวลาทำกับข้าวเนาะเพื่อนๆค่ะและก็ มีหมวก มีผ้ากันเปื้อน ที่จะขาดไม่ได้ในแต่ละครั้งที่ทำงานนะคะ หมวกเราต้องเก็บผม ถ้าเรามีตุ้มหูแม่สมศรีก็จะถอดออก คือแม่สมศรีไม่เคยใส่ตุ้มหูมาทำงานเลย แหวนก็พยายามไม่ใส่ก็ไม่ใส่เลยนะคะ แหวนสร้อยไม่ใส่ แต่นาฬิกาบางทีเราก็จะไม่ใส่ แต่นี่เป็นนาฬิกาที่แบบว่า แม่สมศรีนับ นับก้าวในแต่ละวัน คือเราดู นับก้าวด้วยหัวหน้าก็ไม่ไม่ได้แบบว่า อ่าว่าอะไรเรานาฬิกาเราใส่ได้เราบอกเวลาเนาะว่า ช่วงเวลานี้เราต้องเตรียมตัวทำกับข้าวนะ อ่าต้องเสร็จก่อน สิบเอ็ดโมงนะคะ เพื่อนๆค่ะเตรียมของหวานเตรียม อาอาหารคาว เราก็ต้องมาดูในแต่ละวันว่า วันนี้เด็กแพ้ไข่แพ้นม เขามาไหมถ้ามาเราก็ต้องทำแยกและ อ่า มีเด็กอ่อนด้วยบางวันก็มีเด็กอ่อนสองคนสามคนเราก็ต้องทำเสร็จเราก็ต้องบดนะคะเพื่อนๆค่ะคือที่นี่ก็มีหลากหลายขั้นตอนแต่ แม่สมศรีก็นั่นแหละค่ะรับหน้าที่เป็นแม่ครัวคนเดียวเนาะเพราะว่าเป็นแม่ครัวประจำเลยที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาส่งกำลังใจให้แม่สมศรีวันนี้มา เล่า สู่กันฟังว่าแม่สมศรีทำงานอะไร เป็นแม่ครัวที่เนอร์เซอรี่ค่ะเพื่อนๆค่ะงานก็ไม่ได้หนักอะไรคือเราชอบในสิ่งที่เราทำนะคะไปแล้วค่ะได้เวลาเข้างานแล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ